สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูเนาะสำหรับนิเคอิเช้า vip ผลออกก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่เราก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ เช้าก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับแนวทางนะครับ จุดบินก็มีแค่เลขสี่ตัวเดียวเนาะนะครับเลขสี่ตัวเดียวส่วน วิ่งลูดหลุดเลยนะครับ เพราะว่าเลขเด่นของผมหลุดตัวประกบมันไม่หลุดนะครับเนี่ยเลขสี่ ครับก็ถือว่าตอนเช้าหลุดนะครับเรามาดูตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายก็ จุดวิน จุดวินไม่เข้าเนาะนะครับมันมาแค่เลขหก หกกับสามเนาะหกกับสาม แต่ผมก็จับให้แต่มันไปอยู่ด้านหน้านะครับหกกับสาม แต่ผมให้รูดหกกับเก้าเนาะเน้นให้เก้าเน้นให้หกระวังเก้านะครับก็เข้าทั้งสองตัวแต่หกมันไปเข้าวิ่ง ส่วนเก้าเข้าวิ่งรูดนะครับ ส่วนตัวที่เน้นให้เน้นให้ที่หกศูนย์นะครับไม่เข้าเนาะ เข้า ออกศูนย์ห้านะครับ ส่วนหกสามก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนสามตัวก็เข้าตัวกลับเนาะนะครับสามตัว นะครับ ก็ถือว่าวิ่งลูดนะครับเข้าเนาะนะครับสำหรับบายนะครับวิ่งก็มาทั้งหกทั้งเก้าเลยนะครับ เจาะให้ที่หกสามหกสี่หกศูนย์นะครับสามหกหกสามไปอยู่ข้างหน้า แต่ก็ยังดีเนาะแต่ว่าใครเล่นสามตัวติดไว้นะครับ เข้าตัวรองมันไม่เข้าตัวถ้าเข้าตัวนี้ก็ยังพอลุ้นเนาะ ไม่เข้าตัวรองด้วย ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ มาดูวันที่หก วันที่หกเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นิเคอิเช้า vip นิเคอิบ่าย vip ครับก็มาดูรอบเช้ากันก่อนเนาะ รอบเช้า วันนี้ชุดวินผมให้ที่ สี่ห้าหกเจ็ดแปด สุดเลขเด่น ได้สี่กับห้านะครับ อันนี้ผมเน้นในที่เลขห้านะครับใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่นะครับก็จะเป็นสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ผมเน้นในที่เลขห้า ก็จะเป็นห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปด สามตัวนะครับจับให้สองชุดนะครับสามห้าเจ็ด เก้าเจ็ดห้า เป็นตัวที่ผมเน้นนะครับผมเน้นในที่ห้าเจ็ดเนาะ ห้าเจ็ด ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ หรือว่าท่านไม่ชอบชุดวินหรือว่าตัวที่ผมเจาะ ก็ลองเอาเลขเด่นของผมไปจับกับเลขของท่านดูเนาะนะครับ ท่านชอบตัวไหนก็ลองเอาสี่กับห้าไปจับของท่านดูนะครับ ครับไปกันต่อนะครับสำหรับนิเคอิบ่าย vip วันนี้ชุดวินนะครับ เก้าห้า ได้ตัวเดียวกันเลยเนาะวันนี้เก้าห้า หกเจ็ดแปด กับตัวประกบได้ตัวเดียวกันนะครับสำหรับนิเคอิบ่ายกับเช้านะครับ เรามาดูเลขเด่น เด่นผมให้เก้ากับห้า เน้นในที่เลข เลขเก้านะครับ จับที่เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับเก้าห้าอันนี้ก็สี่ห้าสี่ห้ามาแล้วมันจะมาอีกซ้ำอีกหรือเปล่านะครับ ก็ระวังเก้ากับห้าในเลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็จับติดไว้ด้วยนะครับ ครับแนวทางของผมยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับถ้าจับทั้งหมดก็จะได้ เลขเด่นทั้งหมดก็จะได้หกชุดนะครับบวกกับเลขเด่นมาด้วยกัน ก็จะเป็น เจ็ดชุดนะครับ แต่ถ้าว่าท่านวินนะครับวินเอาห้าตัวก็จะได้สิบชุด เรามาดูสามตัวนะครับ จับไปที่ สองเก้าห้า สองเก้าหก ตัวที่ผมเน้นก็เน้นที่เก้าหกเนาะ นะครับเก้าหกระวังเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับสามตัวก็ ติดเก้าหกก็ชุดนี้นะครับ ส่วนชุดนี้ก็ ผมเน้นในชุดหลักแล้วกันนะครับก็คือชุดนี้นะครับ สามห้าเจ็ดหรือใครชอบเก้าห้าเจ็ดก็สองชุดเนาะไม่เยอะหรอกนะครับสามตัว ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่หกเดือนหกนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ